สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูในส่วนของ อาชีพทวนนะครับ ทีนี้เราก็ มาดูในเรื่องของปราณกันเลยนะครับ ว่าอัพปราณอะไรบ้างนะครับ ปราณตัวแรกปราณระฆังทองอันนี้กดไว้1ก่อนนะครับ อันที่2โคจรปราณรักษาตัวอันนี้กดไว้1นะครับ ส่วนอันนี้ไม่ต้องอัพ อันนี้ อัพเต็มได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้กดไว้1ก่อน นะครับ เดี๋ยวเรามาอัพทีหลัง ส่วนอันนี้ป้องกันโดยโจมตีนะครับ ก็ อันนี้เต็มเลยนะครับ พลังป้องกันมันจะเพิ่มขึ้น 20% ของค่าโจมตีที่ได้รับนะครับ อันนี้กดไว้1ส่วนจิตโตสะคำรามก้อง อันนี้ปานนี้เป็นปานหลักเลย ค่าความโกรธมันจะเพิ่มขึ้นเวลาเราโดนมันตีใช่ไหม อันนี้อัพเต็มนะครับ โยกฟ้าอันนี้ก็อัพเต็ม แล้วก็ ควรใส่คลุมเป็นปราณตัวนี้ด้วยนะครับ มันก็เลยได้มา30ส่วน อันนี้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ไอ้พอดีตอนนี้มีกิจกรรมใช่ไหมผมเลยใส่คลุมนี้ ซึ่งโดยปกติอ่ะมันต้องใส่คลุมโยกฟ้า มันก็จะได้อันนี้ขึ้นมาอีก4เป็น34นะครับ ส่วนปานนี้คลั่งใต้ล่าอันนี้ก็เต็มนะครับ เดือทะลวงปฐพีอันนี้ก็เต็มเช่นกัน ทีนี้อันนี้ สายที่ลงวอนะครับ อันนี้อัพเต็ม แต่ถ้าเป็นสายเวลอย่างเดียวไม่ได้ลงวออันนี้ไม่ต้องอัพ นะครับ อย่างของผมที่สายเวลอย่างเดียวนะครับ ตัวทวน ก็จะไม่อัพอันนี้ ถัดมาก็จะเป็นเมคากับฟ้ากำเนิดแน่นอน2อันนี้เต็มเท่านั้นนะครับ ส่วนโสมหิมะหมื่นปีอันนี้กดไว้1นะครับ กดไว้1ก่อน อายุวัฒนะอันนี้ก็จริงๆกดไว้1ก่อน แต่อันนี้ผมแต้มมันหมด ก็เลยยังไม่ได้กดนะครับ กดไว้1ก่อน ส่วนกระบี่ไร้คมอันนี้ไม่ต้องอัพนะครับ เพราะว่าค่าหลบหลีกพื้นฐานมันต่ำแต่ผมเปิดเอาไว้เฉยๆเปิดไว้สวยๆแต่ไม่ต้องอัพนะครับ ส่วนทีนี้ถัดมาก็จะเป็นไร้พายอันนี้เต็มนะครับแน่นอน ทีนี้พอเต็มปุ๊บเนี่ยตอนนี้114มันยังอีก6เวลถูกไหมกว่าจะ120ถามว่า อีก6เวลเนี่ยเราจะมาอัพอะไร อันแรกเลยก็คือเรามาอัพตัวนี้นะครับ อัพตัวนี้ให้เต็มเลย แล้วก็ต้องกดอันนี้ไว้1ก่อนนะ กดไว้1แล้วหลังจากนั้นก็มาอัพอันนี้ให้เต็มนะครับ เสร็จถามว่าพออันนี้เต็มแล้วทำไงต่อ ก็ปานถัดไปก็ มาอัพตัวนี้ให้เต็มเลยนะครับได้เช่นกัน แต่ทีนี้เนี่ย พอเรา120ปุ๊บเนี่ยในระหว่างที่เราอัพอันนี้กับอันนี้ใช่ไหม อันนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยอันนี้ปุ๊บเนี่ย ไอ้สองอันเนี่ยมันจะยังไม่เต็ม พอ120ปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนคลาสเสร็จให้เรามาอัพอันนี้ก่อน อันนี้จะเพิ่มอัตราการใช้แล้วก็ผลของไร้พ่ายนะครับ อัพอันนี้เต็มพอเต็มเสร็จปุ๊บก็ค่อยกลับมาอัพอันนี้กับอันนี้ ก็ประมาณนั้น โอเคของทวนก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากมายก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเจอกัน น่าจะเป็นอาชีพ นินจานะครับนินจาโอเคครับผมก็สวัสดีครับ